ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ตอนนี้มีชื่อเรื่องว่า ไม่มีเวลาแปลว่าไม่สำคัญนะครับ เราเคยตอบคนอื่นหรือตอบตัวเองประมาณนี้ไหมครับว่า เราต้องออกกำลังกายบ้างนะ เราต้องอ่านหนังสือบ้างสิ มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ แหม เวลานอนยังไม่มีเลย จะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกาย หรือจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เราทุกคนมักจะยุ่งนะครับ แต่เราเนี่ย เคยยุ่งจนไม่กินข้าวติดต่อกัน3วันไหมครับ แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่เคย อ้าว แล้วงานที่ไม่เสร็จล่ะ เราเอาเวลาที่ไหนไปกินข้าว ไม่ทำงานให้เสร็จก่อนเหรอ จะบ้าเหรอ ไม่กินข้าวก็แย่พอดีสิ เรามักจะคุยกับตัวเองหรือว่า พูดกับตัวเองเช่นนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องกิน ไม่กินเราก็ทำงานต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองถามคำถามกับตัวเองใหม่นะครับว่าใครเคยยุ่งมากจนไม่มีเวลาออกกำลังกายติดต่อกัน3วันบ้างเอ่ย อ๋อเคยสิ จริงๆไม่ใช่แค่ติดกัน3วันส่วนมากคนจะตอบว่าโอ้โห มันติดกันเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาว่าง จะเอาเวลาว่างที่ไหนอะ ไปออกอะไรเงี้ยครับ เนี่ยแหละครับคือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันหมายความว่า ไม่สำคัญนั่นเองนะครับ เช่นไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่ไม่เคยไม่มีเวลากินข้าวความหมายก็คือว่าเราเนี่ยเห็นความสำคัญของการกินข้าว สำคัญมากกว่าการออกกำลังกายไงครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันในแต่ละวัน ดังนั้นเนี่ยคำว่าไม่มีเวลาของแต่ละคนนะครับมันคือการจัดลำดับความสำคัญของ กิจกรรมนั้นๆไว้ท้ายๆนั่นเองครับไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ย คราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าเราเนี่ยเอาอะไรมาวัดระดับความสำคัญตรงนั้น ถ้าเราเอาตัวผลลัพธ์นะครับในระยะสั้น เราก็จะได้สิ่งที่เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ในทันที นึกออกไหมครับเช่น เรากินข้าวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยหิวเราต้องการเห็นผลมันอย่างรวดเร็วเราก็เลยกินข้าว เราเลยจัดลำดับความสำคัญตัวนี้ครับไว้ลำดับต้นๆแต่ส่วนการออกกำลังกายเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่ออกเนี่ยเราก็ยังมีแรงอยู่ถูกไหมครับเราเลยจัดลำดับความสำคัญเนี้ยไว้ท้ายๆ ซึ่งมันก็จะถูกผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้นะครับ เราลองคิดดูว่าการออกกำลังกายทุกวันนะครับ5ปี ถ้า มันทำให้เราเนี่ยมีเงิน100ล้านบาทขึ้นมาล่ะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะให้เวลาหรือให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายไหม แต่ในชีวิตจริงนะครับคงไม่มีถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราเองต่างหากที่เราต้องเห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพ ว่ามันสำคัญขนาดไหนในระยะยาวนะครับ ผมขอเสริมนิดนึงครับเรื่องสุขภาพเนี่ย ควรรวมถึงสุขภาพใจด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกิดเจ็บป่วยทางกายขึ้นมาเนี่ยครับบางทีเราก็จะออกกำลังเราก็จะรู้สึกว่าเราออกกำลังกายไม่ทันแล้วใช่ไหมครับแต่ก็เช่นเดียวกันครับ กำลังใจก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่รู้จักหมั่นออกกำลังใจนะครับ มันสำคัญไม่น้อยเลยครับ คนเรานะครับมักจะ ไม่ใช่แค่หลงลืมนะครับ แต่กำลังจะหลงทิศหลงทางเลยครับเพราะว่าหาทางกลับบ้านไม่ถูกแล้วนั่นเอง เราไม่เคยได้ฝึกจิตฝึกใจเราเลยนะครับ เราควรต้องเตรียมรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรต้องหมั่นฝึกฝน ฝึกจิตใจของเรานะครับให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ หรือ เราพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยครับให้มันมีความ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนการออกกำลังกายนะครับไม่ต่างกันเลยครับ ทีนี้กลับมาเรื่องของเทคนิคในการตั้งเป้าหมายระยะยาวกันดีกว่าครับ เทคนิคนี้เนี่ยคือ การตั้ง deadline ครับ คือโดยปกติแล้วครับเวลาเรามีประชุมหรือเรามีนัดหมายอะไรครับเราก็จะมี deadline หรือก็มีการแจ้งเตือนเราใช่ไหมครับว่าวันนี้นะครับเราต้องทำเรื่องนี้ทำเรื่องนี้แต่ทีเนี้ย ถ้าเราจัดลำดับความสำคัญของการออกกำลังกายหรือการบริหารจิตใจนะครับ เราก็ควรเอามันมาตั้ง deadline ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะทำมันสำเร็จได้เสมอนะครับสังเกตไหมครับถ้าเรามีการนัดประชุมเราจะทำมันสำเร็จได้เสมอๆนะครับแต่ถ้าเราเนี่ย ไม่ทำนะครับ มันก็ไม่มีทางสำเร็จหรอกครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็จะดีกว่าเราไม่ได้ตั้ง deadline อะไรไว้เลยมันจะได้อย่างน้อยๆมันอาจจะได้ลงมือทำมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอสรุปนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่เรากำลังจะใช้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ย ให้เปลี่ยนคำว่าไม่มีเวลานะครับไปเป็นสิ่งนั้นเนี่ยไม่สำคัญแล้วเราจะเห็นเองนะครับว่าการไม่มีเวลา ออกกำลังกายเนี่ยมันจะกลายเป็นการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่สำคัญ ทีนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานะครับเปลี่ยนมุมมองความคิดเราจะเห็นมุมมอง ใหม่มากขึ้นนะครับก็คือ เราจะเห็นว่าอ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่ใช่ไม่มีเวลานะแต่เรานะครับไม่เห็นความสำคัญของมันต่างหากครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับก็วันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ